กราบสบายดีปาลูกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่าน ที่เข้ามารับชม ช่องละสาว นัดปาลุง ตอนนี้ บ่าวต้นกะก็เห็นงานกลางคืนเลยผู้ ยังทะเลแล้วปะลุง
สวัสดีพี่น้อง พี่ด่านกลางคืน
พูน
ยังบุเล่
ยังบ่แล้วปะลุงยังเฮ็ดต่อ เฮ็ดเพดานต่อปะลุง นี่ปะลุง เพิ่นเฮ็ดกะ
ภาษาลาวเอิ้นพี่ด่าน ภาษาไทยเอิ้นผา
ผา
อืม
ดอกไผ่เพิ่นก็ใส่เรียบร้อยปะลุง สองดอก นี่ มันอยากตอบกูโทรศัพท์ พูนเพิ่นเฮ็ดปะลุง พัดลมนี่ก็ เพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อย
ลมเรียบร้อย นี่นี่ ผู้ดี
โอ้ยบ่ไหว มันต้องเรียบร้อย
เฮ็ดสองคนปะลุง
เดี๋ยวสีสีสว่างก่อนสว่างสีก่อน
เฮ็ดสองคนเลยจ้ะ
บากเลยบากเลยบากเลย เอาขึ้นไปแทกบากก่อน
พูน
บางเหนียว
นั่น
อ่ะ
ต่อไผ่เรียบร้อยปะลุง กระดานไผ่หน่อย
กระดานไพ่บ่กระดานไพ่
พูน กำลังสีใหม่ เฮ็ดสองคนปะลุงเอ้ย ยังทะเลแล้ว
นี่กลางคืน
ลุย ลุยเฮ็ดกลางคืนเลย
เร่งในงานเร่ง
มันน้ำมันมันสิเก้า
งานเร่งเพิ่นว่า อือหือ เฮ็ดกลางคืนเลย มื้อนี้อัน ละสาวปะลุงเพิ่นบ่อยู่เพิ่นอัน ค่าปั่นน้ำปะนะลงวัดเนาะปะลุงเฮ็ดกินเนาะเพิ่นก็เลย ให้เฮามาถ่ายให้ปะลุง เพิ่นค่าปั่นน้ำปะนะเฮ็ดกิน เพิ่นยังบ่ว่างปะลุง
แทะคุณแทะ
ก็เลยเฮามาถ่ายให้ เฮาก็มาเป็นตากล้องให้เพิ่นเนาะปะลุง แม่จื้นก็ย่างอยู่เทิงครัวบ่
มันขึ้นอยู่เนี่ย มันสิขึ้นอยู่
ตอนนี้เพิ่นกำลังสิ
นี่เกียร์มาเลย
ได้เลย
เอา
นี่เกียร์มาเลย
แนวขังใส่ปะลุง
แนวขังโบ้เว้ยแนวขัง
ใส่บัว
เออ บัว
ใส่บัวปะลุง
มันใส่บัว
กำลังใส่บัว น้องกิกิว่าแนวขังน้องกิกิว่า กำลังขึ้นใส่บัวปะลุงพูด
ใส่แนวขัง เนี่ยขี่เบิ้ง มันบ่ออกขี่น้ำหอมบ่ออกนะเบิ้งคอมันเห็น
นี่คัตเตอร์เลยเด้อ
เห็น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 คอเลย
โผน เห็ดซองคนเลย เพิ่นกำลังตัด ตัดบัวปะลุง โอ้ เพิ่นกำลังตัดปะลุง โอ้ ปะลุงมาทางนี้กะ สีเป็นผักกระตู้ห้องปะลุง สร้างสร้างเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยปะลุงสามห้องอืม ก็งามอยู่เนาะปะลุงเนาะอืมเพิ่นเฮ็ด สร้างเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อย แล้วก็ผักกระตู้ปองเอี่ยมปะลุง กลางคืน <laughs> มันก็บ่อยากเห็นบ่ได้ปะลุงเอ้ยมั่วๆเข้ามาทางนี้ก็สร้างเพิ่นสิ เฮ็ด ด่วนเลยปะลุงบัดต้นกะเพิ่นได้ อืม เครื่องมือเพิ่นตัวลุง เครื่องมือบ่าวต้นกะ โหน
ยังบ่แล้วง่ายพี่น้องเอ้ย มืดเลย บัวก็เบิดเลยบ่แล้วซัก ต้องไปซื้อบัวมาใส่ใหม่ ต้องได้ไปซื้อบัวมาใส่เพิ่มจึงสิพอ
บัว
บัวเบิดแล้ว บ่แล้วซัก
ยังก็ อ๋อตรงนี้นั่นก็
แนวขัง มาใส่แนวขัง
บัวสิเบิดแล้วปะลุง
เบิดแล้ว
อ้าวในมือเจ้าเนี่ยจ้ะ
เบิดแล้วได้เบิดเท่านี้เลย ต้องซื้อใหม่
อืมฮึ
ซื้อ
โอ้ยังมาแล้วบ่
พี่น้อง ป้าโทษสร้างนี่
สบายดีพี่น้อง สบายดีจ้า
แม่ยายจื้นมามื้อนั่นว่าแม่ยายจื้นมาโอ้ยสร้างมันคือสิเฮ็ดอันนี้ว่ะ
อืม
มันสิเป็นป่องเป็นโป่งเป่งเป่งแท้
มันทันแล้วบ่มันทันแล้ว
ว่าแม่ยายจื้นว่า
โอ้พี่น้อง
คือแนวนี้มันก็บ่งามปานใดแล้ว นั่งคำว่ามันบ่ทันได้แล้วดอกแม่มันบ่แล้วไม่ได้เขาเอาขึ้น
ปะลุง
แม่นางแก้มบุ๋มบอกโอ้ย
แล้ว
โหน
แซ่บบ่ได้แซ่บบ่ได้ว่าซั่น แซ่บบ่ได้ช่างเลยว่าซั่น
เรียบร้อย
ป้าโตงามอะไร
สบายดีพี่น้อง
งามอะไรอะไรอะ น้องเขามาส้มเพิ่นนั่นปูน
ยังลืมเนาะ
ผาเพดานเนาะพี่น้องเนาะผา
ตีผา
บ่แม่นพา
เพดานเนาะเออ
ผา
ผาเพดานเออ
โอ้ ตีผา
ตีผาเพดาน
ภาษาลาวเอิ้นว่าเพดานภาษาลาวเอิ้นว่าเพดาน
แมน
มันมันภาษาไทยก็สิว่าตีผา
เล่นอันนั้นเด้สาขางมันน่ะเด้อีหยัง
ที่ว่าตีผาเพดานเนาะเออ
โอ้ยเห็นเดี๋ยวโอ้ยนะอุ้ย
ใกล้สิแล้วแล้วจ้าพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ใส่ไม้อิหยังก็ไม้กันขอบๆนี่นะพี่น้องใส่ไม้ขอบ
เล่นแห้งเลย
บัว
โอ้ยนะโอ้ย
ส่วนใส่ไม้อันนี้นะไม้กั้นขโมย
น้องกิกิว่าผะ แนวขังน้องกิกิว่า
ไม้กันขโมยไม่ใช่จืดว่ะ
ไม้กั้นขโมยอันนี้นะ
ไปขโมย
มันสิกันขโมยได้จังได้มันอยู่เทิงพุ่นเนาะพี่น้อง
<laughs>
แม่เฮ็ดเฮ็ดได้ไรสนะ
คนป่อนมือเขามากับบ่ลมเลยปะลุง
ใส่เพื่อแบบว่าบ่ให้ขี้ฝุ่นขี้ดินไอ้หยังที่เทิงตกลงมา
พังพังพี่น้องมันยังชื่อนะไม้กั้นขโมยแล้วมันถือแล้วไผสิมาจกได้บานมันบ่มีหยังก่อ
โพดแม่จืดเว้าแห่งกะคัก
กันขโมยขี้ดินนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะห้างนกห้างโนอะไรเนาะ
ขโมยนกขโมยขี้เกียจ
กันผู้บ่าวซ่องก็ได้ บ่าวซ่องก็ได้ กันได้หลายอย่าง
กันบ่ได้แล้ว
บ่บ่ผู้บ่าวนายเขาซองโลด
ให้ประตูช่อง
ซองละซองให้ดีได้
กันผู้บ่าวว่าซั่น
คันซองบ่ดีแหละ โอ้ยบ่มักปานนั้นแหละ
โอ้ต่อไปนี่ถ้าแม่นว่าอันน่ะอยากใส่เหล็กเนาะ
ได้ครับได้ได้เอาเรายาวมา
แบบว่าที่เหล็กใส่นะเนาะ
ตาเก็บมาดูกันนะตาวันนี้นะพูดเก็บมา เดี๋ยวนี้นี่นี่ มันมีสีลายยาวเลยบอกคันตา
อืม
คือมันอยู่
นี่ได้กัน
โอ้แมงไหม้คือหมากแท้เนาะเต็มเลยยุงหรือแมงไหม้น่ะ
เอาใหม่เอาใหม่จ้าเอาใหม่
ว้าบ่แม่นยุงบ่น่ะเต็มอยู่น่ะ
บ่ต้นจ้า
ยังไง
อื
ยังไงยังไง
อ่ะพอแล้ว
ม
แมงไม้บัดนี้มันเข้ามาบ่ได้ดอก
อืม ว้ามามื้อนั้นก็ค่ำมืดเนาะ มื้อนี้ก็ค่ำมืดพี่น้อง
ทำมืดเรา
ตอนเราขึ้นกะมือหนึ่งเฮ็ดอะไรก็มือหนึ่งเต็มมือได้จ้ะ
จางคำมืด
ไม่ได้ว่าแล้วมือเดียวได้สองต้องสองมือ อะไรแล้วเบิด
อ่า
แล้วเบิดต้องสองมือบัวเบิดแล้วเบิดแล้วสามเป็นยังบ่พอเลย
สองมื้อว่าซั่น
บ่พอเลยแล้วบ่พอเลยเบิดแล้ว
อืม โอ้เบิดเลย
มามือหนามแล้ว
อืมอืมอืม
จากมือใดพี่น้องเอ้ยมาเดี๋ยวนี้แล้วพอเลย
สิเป็นสามมื้อเลยได้พี่น้องเอ้ย มาเคลียร์มื้อนี้ยังบ่จบยังบ่แล้วยังสองเจเนาะ
ยัง
อืม
นี่ปลาลุงยังสองแจ
สร้างมาสวย ทำทำไร
แจนี่ปลาลุง
รายงานพี่น้องเอ้ย
ขนาดมาแต่เว้นยังว่ามันบ่พอก็ไปซื้อมาใหม่เนาะ
ตื่นมาผัด ตื่นมาผัดเฮ็ดเวียก
กับแจนั่น
เฮ็ดเวียกแค่เพื่อนก็สวยแล้วจังได้มา
อืม
เลยสวยเลยบ่แล้วเขามาแต่เช้าก็แล้วอยู่
อืม
ได้บัวเบิดคันบัวเบิดให้ก็แล้วมื้อนี้
อืม
บัวเบิดก็บ่แล้ว ซื้อบัวมาใส่ไหมต้องซื้อบัวมาก่อน
บัดมื้อมาก็ซื้อมาโลดแล้ว
บ่อยู่เฮือนน่ะมีอยู่ตัวเศษมันสิถือมาแต่เฮือน
เออเออเออแม่นแม่นเอาเศษมันมาใส่ก็ได้
สิถือมาแต่เฮือนถือมาใส่
ยังน้อยเดียว
อืม
แต่บ่หนายาวมากตัวนี้บ่ยากเนาะตอนนี้ก็ซ้ำแล้วแหละซ้ำล่าง
เนาะ
ทำแล้วเลยโอ้ยยังบ่มีไผนอนดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไว้ซื่อๆ
ก็ได้ ตั้งแล้วเดี๋ยวมามีข่าวดีมาจาก
บ่มีนะข่าวดงข่าวดีกัน
โอ้ยเนาะ
แล้วเถื่อแบบว่าห้องห้องงามเนาะมันก็สิตื่นแขกตื่นคนประมาณนี้นะพี่น้อง
ได้ห้องน้ำผัดคืนแนวใหม่พี่น้องเอ้ย ได้ห้องน้ำผัดคืนแนวใหม่แล้วผัด คืออยากได้ผัวมาจากบัน คืออยากได้เว้ย
คิดจะได้ผัวได้พี่น้อง เห็นห้องงามคิดจะได้ผัวได้บัดนี้อ่า โอ้ยยังบ่ได้ปูฮอดอันพื้นพื้นหยัง
ติดตามต่อไป
ติดตามตอนต่อไปว่าติ
อี พีหน้า
ไม่เป็นไร
โอ้อันนั้นปั่น
เวลาเวลาเปิดอันอันอันผ้าอันมันก็จะเปิดเองมาทางนอก
เออ
ช่องเบิ่งดู
แต่ว่า แต่ว่าเขาเปิดนั่นให้ฝุ่นขี้ดินออกไปนอกบ่ไม่ใช่บ่
บอกกินอัพกินยังดิ
เออ
แล้วพี่
ปะลุง อันนี้คือพัดลม
ลมดูดอากาศเวลากินห้องมันอัพ
อืม
คือยามพ้นบางเทื่ออะ
มันหมุน
เฮาเสื้อผ้าเปียกเขาเอาก็ดูใช้พัดลมดูดอากาศดูดออก
อ่า
คันกลางเว้นบางเทื่ออากาศมันร้อนอากาศมันร้อนดิ อันอากาศนี่มันร้อนถ้าเกิดใช้ลมตัวนี้ดูดออก
อืม
มันก็มันก็สามารถถ่ายเทอากาศได้
โอ้ เออเออฟังผู้สร้างเพิ่นเว้านะ
เอฟ ซี บางคนก็ว่าพัดลมดูดอากาศคนใส่ห้องน้ำเนาะแม่นอยู่คันนั้น
จักนาทีแล้วเรา
คันเฮือนอัน
เออแม่นแม่นแม่นเพิ่นว่าควรใส่ห้องน้ำแม่น
ติดแอร์นี่ บางคนเฮือนติดแอร์ก็ บ่ต้องใส่พัดลมดูดอากาศก็ได้เพราะมันเย็นอยู่แล้ว อันนี้เราบ่มีเงินซื้อแอร์ใส่
อืม
ใส่พัดลมดูดอากาศเวลาอากาศมันร้อนในห้องเราก็พัดลมดูดอากาศดูดออก
แม่นแม่น
มันก็สามารถถ่ายเทดูดถ่ายเทอากาศมันก็เปลี่ยนอากาศตัวใหม่เข้ามา
แม่น
ซึ่งก็ดูดมันก็ดูดออก ก็เย็นบัดก็ไข้กว่าเก่า
โหแจ้งแจ้ง
ถือว่าบ่เย็นแต่ว่าก็ไข้กว่าเก่าอันนี้
อืม
มันก็ มันก็ห้องก็บ่มีอัพปานใด
แล้วจบคลิปภาษามาเด้อ
บางเทื่อมาแต่เวียกแต่งานพี่น้องเอ้ย บางเทื่อเม็ดมาแต่เวียกแต่งานเสื้อผ้าก็ มันอยากมีอัพบ่คือแบบบางคนเนาะพวกอยู่ในเมืองเนาะเฮ็ดงานในเมืองมันก็ มันก็ต่างกัน <laughs> เนาะพวกเฮาบ้านนอกเนาะก็ เฮ็ดมาแต่เวียกแต่งานมันก็ เสื้อผ้ามันมีอัพมันอยู่ในห้อง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาจบไปสนิทเด้อพี่น้องพอคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ชม ช่องน้องนัดนี่เด้อพี่น้องสบายดี ลาคลิปให้เจ้าของช่อง